คนไทยหัวใจเกษตรวันนี้เราตามเฮียปึงจากเกษตร 85 ไปดูประเพณีหนึ่งเดียวในโลกอุ้มพระดำน้ำที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันค่ะ ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้ เราพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ มาพบกับประเพณีหนึ่งเดียวในโลก
เกษตร85กับปุ๋ยรุ่งอรุณพาท่านผู้ชมมาชมประเพณีอุ้มพระดำน้ำหนึ่งเดียวในโลกที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ประเพณีอุ้มพระดำน้ำเป็นประเพณีที่ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมมือกันจัดขึ้นในวันแรม 15 ค่ำเดือน 10 ตามประวัติประเพณีนี้มีมาประมาณ 400 ปีแล้ว โดยมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่มีอาชีพขายปลา ได้ไปหาปลาในแม่น้ำป่าสักเป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่ง ก็ไม่มีใครให้คำตอบได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครจับปลาได้สักตัว จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ตรงบริเวณวังมะขามแฟบ ซึ่งปกติน้ำจะไหลเชี่ยวมาก จู่ๆน้ำก็หยุดไหล และมีพลายน้ำผุดขึ้นมา แล้วพระพุทธรูปก็ผุดขึ้นมาด้วย ชาวบ้านจึงได้อัญเชิญพระพุทธรูปองค์ดังกล่าวขึ้นจากน้ำและนำไปประดิษฐานไว้ที่วัดไตรภูมิ เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์ จนกระทั่งถึงวันสารทไทย คือวันแรม 15 ค่ำเดือน 10 พระพุทธรูปองค์นี้ก็ได้หายไปจากวัด ชาวบ้านได้ช่วยกันตามหา และไปเจอพระพุทธรูปองค์นี้อยู่บริเวณวังมะขามแฟบ จากนั้นเป็นต้นมา พอถึงวันแรม 15 ค่ำเดือน 10 ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้จัดงานที่เรียกว่า อุ้มพระดำน้ำ ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณที่ร่วมอนุรักษ์ประเพณีของไทยไว้ได้อย่างงดงาม เพื่อให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดมรดกท้องถิ่นไทยเอาไว้ค่ะ